โอเค
พร้อมยังไปแล้วนะ
ค่ะ
วันนี้ครับมาเปิด
วันนี้เปิดต้นคริสต์มาสรักโลกครับ
ครับ
ครับผม
ยังไงบ้างครับสองหนุ่ม
ครับผมอะไรนะครับโทษที
วันนี้เปิดต้น
ก็
มาเปิดตัวเป็น
คริสต์มาสรักโลก
ครับผม
พิเศษยังไงบ้างคะ
ดีใจนะที่แบบว่าได้มาเข้าร่วมกับการเปิดต้นคริสต์มาสรักโลกครั้งนี้ที่สยามดิสคัฟเวอรี่ครับ
ครับผมก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับที่นี่เป็นศูนย์กลางของแฟชั่นเนาะซึ่งผมรู้สึกว่าเป็น สิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับที่ศูนย์กลางแฟชั่นแห่งนี้จะสร้างความตระหนักรู้ให้เห็นถึงภาวะโลกร้อนนะครับแล้วก็การรีไซเคิลให้ออกมาไม่สิ้นเปลืองนะครับ
วันนี้พอเห็นแล้วเป็นไงบ้างครับสวยสม
น้องหมี
สวยมากๆครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการใช้ทรัพยากรได้อย่างมีคุ้มค่ามากๆนะครับได้มีประสิทธิภาพใช่
สวยครับ ได้ความรู้ใหม่ด้วย ใช่ครับ
ค่ะมีใช่
มีน้องหมีด้วยวันนี้พิเศษมีน้องหมี
ใช่
เป็นหนึ่งแลนด์มาร์คให้
มา
มาจากเกาหลีเลย
เช็คอิน
ใช่ครับน่ารักมากๆนะครับ
ส่งตรงมาเลย
ชอบตอนเขาเต้นมาก
อ่ะ
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่คนมาถ่ายรูปกันได้
ฝาก
ใช่ครับผมใช่ครับ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วเราถ่ายกันนะคะคู่เราอ่ะ
แล้วก็ ถ่ายยัง
ถ่าย
ถ่ายกับ
เนี่ยครับ
อ๋อ
น้องหมี
เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะถ่ายแล้ว
ใช่ ใช่เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะถ่ายครับ
เดี๋ยวฝากแฟนๆเชิญชวนมา
ตรงนี้หน่อย
ตรงนี้เลยครับ
มาถ่ายรูปเล่นกันได้นะ
ครับผม
เดือนหน้าเลย
ก็ฝากทุกๆคนนะครับสามารถมาถ่ายรูปเล่นกันที่นี่ได้นะครับนอกจากจะ ได้สัมผัสต้นคริสต์มาสแห่งยุคใหม่แล้วเนี่ยก็ยังจะได้สัมผัสความน่ารักของคุณหมีคนนี้ด้วยนะครับ
แมรี่กอมด้วยใช่ครับแล้วก็ใครที่แบบมาถ่ายรูปเสร็จแล้วก็สามารถช้อปปิ้งต่อได้อีกอะไรครับคือครบวงจรเลยครับผม
อืม ครับผม
อืมโอเคครับ
เอ
เอาวันนี้ออกงาน
ไปก็
อ่ะงั้นถามงานคู่เราหน่อย
คู่เป็น งานคู่เป็นไงบ้าง
ใช่เพราะว่าก็คือจริงๆหลังจากจบซีรีส์อันนี้ครั้งแรกไหมคะได้มาเจอกันหรือว่า
เจอกันก่อนแล้วเนาะที่งานบิฟฟี่เนาะ
อ๋อ
อืมครับผมใช่ใช่ครับก็
ใช่ครับ
feedback หลังที่จบไปก็ยังโอเคอยู่
ยังโอเคอยู่ครับแล้วตอนนี้พวกเรากำลังรอ
ใช่
Special EP อยู่เนาะครับผม
ใช่ครับจริงๆแล้วหลังจบงานไปก็ยังมีแฟนๆที่วนกลับไปดูรอบ2รอบ3กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีอยู่ครับแล้วก็แฟนๆก็ถามถึง Special EP มาเรื่อยๆเนาะ
ครับผมใช่
ใช่ครับ
แล้วจะได้ดูกันตอนไหนคะ
ภายในคิดว่าภายในปีนี้นะครับคิดว่าภายในปีนี้
ครับผมคิดว่าเดือนช่วงเดือนธันวาครับแต่ว่ายังไม่ได้ระบุวันแน่นอนเนาะก็ต้องรอทางแบบ D-Hub ประกาศออกมาครับ
แล้วงานอื่นๆคู่กันล่ะคะมีมาบ้างยัง
ก็
ก็เดี๋ยวอาจจะมีเรื่อยๆ
มีเร็วๆนี้เนาะมะรืนนี้เลยงานแรกเลยแล้วก็
มาเลยนี้ ครับผม
ใช่นะใช่ใช่ใช่
งานอะไรเอ่ยงานอะไรเอ่ย
ใช่ก็เป็นงานมะรืนนี้แล้วก็จะเป็นSpecial
งานอะไรคะ
EP ครับแล้วก็ของปีหน้าก็จะยังรอดูอยู่
รู้สึกจะเป็นงาน M Sphere เนาะใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่ ก็ของ
หลายหลายๆคนก็เชื่อว่ามันในนวนิยายมันจะเหมือนมีภาคต่อใช่ไหม
ภาคต่อ
เออคนก็
เออ
ใช่ครับ
ลุ้นว่าจะมีไหมซีซั่น 2
จะมีไหม
ครับผมตัวผมก็ยังไม่มั่นใจเห
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เหมือนเขาก็พูดอยู่เรื่อย
มือนกันครับ ผมก็พูดแซวแซวแซวไปอย่างนั้นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าก็ส่วนตัวก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มีนะครับแต่สุดท้ายมันเป็นเรื่องของการประสานงานกันทุกๆฝ่ายเนาะไม่ว่าจะเป็นทาง
ๆครับผม ใช่ๆก็ฝั่งนี้ครับเขาก็งานยุ่งด้วยทางฝั่งนนท์ก็ยังงานยุ่งอยู่ด้วยครับแล้วก็
D-Hub หรือว่าพวกเราด้วยครับ ใช่ใช่ใช่ ครับผมครับ
ด้วยความที่เป็นภาคต่อซีซั่น2มันค่อนข้างแบบเป็น period ย้อนเข้าไปอีกมันต้องทำการบ้านค่อนข้างหนักมากของทุกๆทีมครับก็เลยต้องใช้เวลาหน่อยครับประมาณนั้น
ใช่ครับอาจจะต้องใช้เวลา ใช่ครับ
แล้วแฟนๆอินเตอร์ล่ะคะแฟนๆอินเตอร์มีไหมเอ่ยแฟนแบบต่างชาติอะไรเงี้ย
ใช่เพราะว่า
โอ้ยน่ารักมาก
อ๋อ น่ารักมากครับก็มี
ใช่วันนี้ก็ยังมีมาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
เรื่อยๆใช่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 ครับ
มีหลากหลายประเทศมาก
อย่างนี้จะมีไปแบบ fan meet แฟนอิน
ใช่
เตอร์ต่างประเทศไหมครับว่าหลายคนก็เรียกร้องเนาะ
ไปเมืองนอก
อ่าเดี๋ยวของไบรท์จะมีนะครับ
ครับผมก็
ไหนลองโฆษณา
โอ้โฮจริงๆก็ของไบร์ทก็จะมีที่มาเก๊านะครับก็วันที่10ธันวาคมนี้ครับ
อืมครับผม
ค่ะเป็นคนเดียวเหรอคะหรือว่าไง
ใช่ครับ ใช่ครับตอนแรกก็จะเป็นงานคู่นี่แหละครับแต่ว่าจริงๆมันมีแบบ มี issue บางอย่างอะไรเงี้ยครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าไบร์ทคิดว่าในปีหน้าก็น่าจะมีแบบคู่กันหลายๆประเทศติดต่อมาเพราะว่าจริงๆก็
อืมครับผม
มีที่ได้ยินมาก็มีหลายหลายประเทศติดต่อมาอยู่ครับใช่สำหรับงานคู่ใช่ครับก็ยังคุยๆอยู่ว่า
แต่ยังไม่ได้ confirm
detail เป็นยังไงอะไรยังไงประมาณนี้เนาะ
ครับผม
จะมีงานไหนที่แบบว่าใส่ชุดเหมือนในซีรีส์ไหมคะแบบไทยๆแบบ
ชุดไหนคะ
เผื่อย้อนลึก
ชุดแบบ
อาก็ต้องไปรอดูว่า
ย้อนให้ถึงย้อนให้ถึงเออย้อนให้ถึงภาพ
ถอดเสื้อ
งาน
เออ
คู่จะเป็นยังไงดีกว่าเนาะว่าแบบ
อาครับผม ครับผม
ค่ะ
มันเข้ากับธีมงานด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ถ้าเราไปย้อนยุคแบบไม่เข้ากับธีมงานก็อาจจะไม่ค่อยเข้าสักเท่าไร
ครับผม ครับผม
ประกอบกับช่วงนี้แบบซีรีส์อะไรไทยๆมันมาเนาะเรารู้สึกไงบ้างคะเพราะว่าของเราก็เป็นไทยๆเหมือนกัน
รู้สึกดีครับที่แบบได้เป็นหนึ่งใน Soft Power ของไทยเนาะที่แบบ
แบบงงตลอดเลยค่ะ
วัฒนธรรมต่างๆหรือว่าการที่แบบว่าแต่งตัวภาษาหรือว่าการรับประทานอาหารการกินอะไรต่างๆในเรื่องที่แบบว่า
พอเหอะ
คนที่ดูไปก็จะชอบอะไรประมาณนี้ครับ
ก็เป็นแบบซอฟต์พาวเวอร์อีกอันหนึงเนาะ
ครับ
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
อืมโอเคครับ
อ่ะให้ฝาก
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอแฟนๆแฟนๆแฟนๆที่เขาติดตามเราหน่อย
ผมก่อนเลยได้เลย
ก็ครับผมก็ฝากอย่างแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆที่คอย support พวกเราเสมอนะครับแล้วก็แบบเวลามีงานอะไรก็ยังมาหากันอยู่เสมอแล้วก็เวลามีผลงานใหม่ๆก็คอยอัปเดตเสมอครับก็อยากจะขอขอบคุณแฟนๆทุกคนที่แบบสนับสนุนเราแล้วก็สนับสนุนพวกเราต่อไปอย่างงี้เรื่อยๆด้วยนะครับ
ครับผม ครับผมก็หวังว่าจะได้เจอทุกคนอีกเรื่อยๆนะครับก็ไบร์ทพูดไปหมดแล้วนะครับผมก็หวังว่า
เหมือนกัน
จะได้อยู่กันด้วยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆอย่างมีความสุขนะ
แล้วพี่จะมาแก้ด้วย
ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ